บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็น EP ที่ 195 นะคะ แอมจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ 5 ต้นเราจะส่งให้ฟรีอีกเช่นเดิมนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางนะคะ คิดค่าจะส่งแบบเหมา50 บาททุกบ้านค่ะ ได้ทั้งโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ และช่องทางติดต่อนะจ๊ะในการสั่งซื้อบอนสีลูกค้าสามารถโทร หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะ บอนสีค่ะ ซึ่งนะคะคลิปนี้นะแอมถ่ายทำไว้นะคะ วันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้นั่นคือวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ เราส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ค่ะ นามบอนสีต้นนี้ค่ะ ขึ้นหัวคลิปมาให้ชมกันนะคะ น้องมีชื่อว่าหมอจินดานะคะ ซึ่งคลิปนี้แอมมีต้นเบบีมาแบ่งปันด้วยนะคะ ในราคา 60 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ตอนเล็กๆเขาจะออกโทนสีเขียวนะคะ ยังไม่กัดสีเต็มที่ค่ะ แต่นี่คือฟอร์มเต็มที่ของเขาแล้วนะคะ กัดสีได้สวยมากค่ะที่สำคัญนะคะ หมอจินดาสามารถเลี้ยงนอกตู้ทำฟอร์มกอได้แบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมนะคะ ไม้สวยๆใน EP ที่ 195 นี้กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่รายการนี้เลยนะคะ เป็นไม้โชเม็ดค่ะ ปกติต้นนี้เขาจะมีความด่างนะคะ ด่างชมพูนะคะ ต้นนี้นะมีชื่อว่านะคะมณีเมืองนนท์นะคะ ซึ่งจะเป็นมณีเมืองนนท์แผลงไม่ด่างนะคะ อธิบายแบบนี้นะคะเขาจะเป็นนะคะ ถึงจะแผลงไม่ด่างแต่ว่าโทนสียังสวยอยู่ แล้วก็งานเม็ดก็ดีนะคะ ต้นนี้นะแนะนำนะคะให้ไปจัดฟอร์มกอสัก2กระถางค่ะ รวมกันแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ และก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะมากันที่ราคากันเลยนะคะมณีเมืองนนท์นะคะไซส์กระถาง4นิ้วความสูงเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่60 บาทนะคะ ย้ำนะแบ่งให้ในราคาที่60 บาทค่ะ พวกนี้บางทีอะค่ะเลี้ยงไปโตสร้างหัวแล้วนะคะเขาก็จะมีความด่างขึ้นมานะ จากประสบการณ์ที่แอมเลี้ยงมานะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามณีเมืองนนท์แผลงหรือต้นลุ้นด่างนั่นเองนะคะในราคา60 บาทค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าธาตุบางแก้วไม้ rare item ปี 65 นะคะ เป็นไม้โชว์เม็ดโทนหวานนะคะ ความสูงนะคะของชุดนี้นะคะจะอยู่ประมาณ 11 เซนนะคะ แจ้งให้ทราบแบบนี้นะคะ แต่ไซส์น้องนะคะ แข็งแรงสามารถย้ายขึ้นกระถาง 6 นิ้วได้แล้วนะคะทำการเปลี่ยนถ่ายกระถางได้เลยนะ มากันที่ราคากันบ้างค่ะสำหรับนะคะธาตุบางแก้วหน้าหวานๆแบบนี้นะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด 4 กระถางค่ะ จัดให้ในราคาที่ 60 บาทค่ะย้ำนะธาตุบางแก้วหน้าสวยๆโชว์เม็ดเด่นนะคะ ในราคา 60 บาทค่ะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้จ้า รายการนี้นะคะเป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวพื้นใบสีแดงแล้วก็มีเม็ดสีขาวนะคะมีชื่อว่าพรทิพย์ค่ะพรทิพย์เป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะแข็งแรงมากๆค่ะต้นนี้นะฟอร์มใบดกทิ้งใบยากค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แบบสบายๆเลยนะจุดเด่นของเขาคือใบหนาและก้านใหญ่นะคะต้นนี้นะคะแอมชอบอย่างต้นหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเขาแข็งแรงเลี้ยงง่ายมากค่ะมากันที่ราคาเลยนะคะสำหรับพรทิพย์นะคะในกระถาง4นิ้วนะคะรุ่นนี้นะแอมแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ60 บาทนะคะความสูงอยู่ประมาณ13เซนนะคะไซส์นี้สามารถย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วหรือ8นิ้วทำฟอร์มสวยๆได้เลยนะคะรากเดินมาแบบแน่นกระถางแล้วจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะไม้สายดำสาย dark นะคะเม็ดชมพูสวยด้วยค่ะต้นนี้มีชื่อว่าสุรพลนะคะสุรพลค่ะนะคะต้นนี้นะสวยทั้งเรื่องโทนสีใบแล้วก็กระดูกพร้อมกับเม็ดนะคะสวยลงตัวค่ะแนะนำนะคะสำหรับสุรพลนะคะท่านใดที่ชอบเลี้ยงนอกตู้แล้วก็ชอบจัดไม้ฟอร์มกอนะคะเลี้ยงนะคะสัก2กระถางค่ะนะคะจับฟอร์มกอลงกระถาง8นิ้วสัก2ต้นนะคะสวยเลยนะต้นนี้นะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะจ๊ะสำหรับสุรพลนะคะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคานะจ๊ะกระถางละ60 บาทนะคะรับไปเลย2กระถางนะคะไปจัดฟอร์มกอสวยๆนะจ๊ะต้นนี้นะคะแข็งแรงแล้วค่ะความสูงก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12-13 เซนนะคะสวยแข็งแรงรากเดินเต็มทะลุก้นกระถางแล้วจ้าต่อกันที่รายการนี้ค่ะเป็นไม้กัดสีนะคะลักษณะทรงใบกลมนะคะมีชื่อว่าหมอจินดานะคะหมอจินดาโตไปสวยมากค่ะตอนเล็กๆเขาจะออกเขียวนะคะแล้วก็จะมีเริ่มมีเม็ดสีนะคะสีชมพูนะคะแตกกระจายเต็มใบนะคะหมอจินดาสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะความสูงของชุดนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 12-13 เซนนะคะจะมีประมาณ3ใบค่ะนะคะหมอจินดาจะมีประมาณ3ใบฟอร์มใบเขาจะไม่ดกแต่กัดสีสวยมากค่ะนะคะสำหรับชุดนี้นะแอมแบ่งให้ในราคาที่นะคะ60 บาทค่ะสำหรับหมอจินดานะคะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด6กระถางค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะรายการนี้มีชื่อว่าพระยาอนุชิตนะคะสำหรับพระยาอนุชิตนะคะน้องจัดอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเป็นไม้เก่าลักษณะทรงใบไทยนะคะต้นนี้นะเดี๋ยวแอมจะพาไปชมนะคะตัวอย่างตอนโตนะที่แอมเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะโทนสีสวยนะคะสำหรับพญาอนุชิตนะคะชุดนี้นะความสูงอยู่ประมาณ14เซนนะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่นะคะแบ่งให้ในราคาที่60 บาทค่ะแบ่งไปเบาๆนะคะอยากจะให้สะสมกันจริงๆค่ะต้นนี้นะคะเอกลักษณ์นะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะนะคะเป็นไม้เก่าที่น่าเก็บไม่ควรพลาดนะคะมีชื่อว่าพระยาอนุชิตนะคะแบ่งให้ในราคาเบาๆนะจ๊ะกระถางละ60 บาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อมาค่ะต้นนี้มีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนะคะ ชื่อเป็นมงคลมากๆค่ะน่าปลูกนะคะบอนสีนะคะ ปกติก็เป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะคะแล้วก็เสริมด้วยชื่อของเขาด้วยนะคะ สาลิกาลิ้นทองนั่นเองโทนสีเขาจะออกเบาๆแบบนี้นะคะ จะออกโทนสีแบบว่าพาสเทลนะคะ ดูแล้วสบายตาเนาะวันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะสำหรับสาลิกาลิ้นทองชุดนี้นะ แบ่งให้ในราคาที่70 บาทนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ13 เส้นนะคะ ฟอร์มใบดกนะคะ ใบเบี้ยยังอยู่ครบค่ะ น้องเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะนะคะ ชุดนี้จะเป็นลูกไม้กาบนะคะ แอมจะใช้รหัสนะคะในการสั่งซื้อว่านะคะ ลูกไม้กาบ1แล้วกันเนาะแจ้งแอมมาแบบนี้นะคะ ว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการนะคะ ลูกไม้กาบนะคะที่เท่าไหร่เนาะนะคะ แนะนำรายการนี้ก่อนค่ะ ย้ำอีกรอบค่ะ แอมกลัวสับสนมากค่ะนะคะ ลูกไม้กาบ1นะคะ โทนสีเขาจะออกนะคะ เขียวหม่นๆเนาะนะคะ ออกโทนน้ำตาลด้วยค่ะ ความสูงนะอยู่ประมาณ 17 เซนแล้วนะคะ สวยนะตัวนี้นะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะกาบนะคะกาบ1นะคะ แอมแบ่งให้นะคะ ชุดนี้ต้นสูงแล้วนะคะ ขอที่ 70 บาทนะคะ ลูกไม้กาบ1นะคะ ขอที่ 70 บาทค่ะนะคะ ต้นสูงแล้วค่ะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ 17 เซนทุกกระถางเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่านะคะโตไปอาจจะมีติ่งหูใต้ใบด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ คือแบบว่านะคะต้นนี้แอมไม่แน่ใจแอมไม่ได้สังเกตตอนเลี้ยงสุดนะคะ ต้องแจ้งให้ทราบแบบนี้นะ เห็นไหมคะฟอร์มสวยนะคะน่าเก็บนะลูกไม้กาบ1นะคะ ในราคา 70 บาทค่ะ ซึ่งวันนี้แอมมีมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะ 3 กระถางค่ะ ความสูงจะอยู่ประมาณ 17 เซนแล้วนะคะ ต้นน้องสูงแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วจ้ามาต่อกันที่ลูกไม้กาบต้นนี้นะคะ ขอใช้รหัสในการสั่งซื้อนะคะ อย่าลืมจดลงกระดาษกันด้วยนะคะ หากต้องการ ลูกไม้กาบต้นนี้นะ แอมจะแจ้งเป็นรหัสแบบนี้ค่ะ ลูกไม้กาบ2นะคะ ลูกไม้กาบ2จะออกโทนสีน้ำตาลอมแดงนะคะ ให้ดูนะ กระดูกเขาจะออกสีน้ำตาลเข้มนะคะ โตไปหัวแก่สุดจะออกโทนสีดำนะคะกาบต้นนี้นะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันเพียงแค่2กระถางเท่านั้นค่ะ ลูกไม้กาบ2นะคะ ต้นสูงแล้วนะคะ แอมขอที่ 80 บาทค่ะนะคะ เพราะว่าต้องใช้แบบว่าโอ้โหอุปกรณ์ครอบเยอะเลยนะนี่เลยนะคะ มีมาแบ่งปันนะคะ2ต้นเท่านั้นนะคะ ลูกไม้กาบ2ในราคาที่ 80 บาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้ค่ะ เป็นลูกไม้กาบโทนสีสวยนะคะ อันนี้เป็นกาบแบบว่าคล้ายๆผักกาดเลยนะคะ กาบนี้นะ แอมเคยขายไปในรหัส A5 นะคะ ลูกไม้กาบนี้นะ รหัส A5 หรือ233 นั่นเองค่ะ แต่ก็จะเป็นลูกไม้ทั้งหมดไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีชื่อนะคะ เป็นลูกไม้กาบซึ่งผ่านมาจากการผ่าไม่ใช่การเพาะเมล็ดนะคะ ชุดนี้นะกาบสวยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ แอมจะใช้เป็นรหัสนะ รหัสกาบ3แล้วกันเนาะ รหัสกาบ3นะคะ นี่เลยนะ ทรงกาบเขาสวยค่ะ รหัสนี้แอมขอที่100 บาทนะคะ เป็นกาบสวยนะคะต้นนี้นะ โทนสีเลยดีเลยนะ นี่เลยนะคะไซส์นี้นะคะลูกค้าสามารถย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากค่ะกาบต้นนี้นะสวยค่ะอยากจะให้ดูทุกกระถางค่ะเพราะว่านะคะชุดนี้เดี๋ยวแอมเลือกให้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกไม้กาบ3ในราคาที่100 บาทค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด5กระถางเลยจ้า มากันต่อที่รายการนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูต้นโตก่อนนะคะเขาจะเป็นนะคะเทพดาราแผลงนะคะซึ่งจะเป็นเทพดาราแผงปกติอะค่ะเทพดาราเขาจะคอกาบเขาจะสั้นนะคะแต่นะคะต้นที่แผลงชุดนี้นะคะคอกาบเขาจะยาวนะคะเป็นเทพดาราแผงนั่นเองนะคะแอมนำมาแบ่งปัน2กระถางนะคะ กระถางที่1นะคะกระถางนี้ต้นสูงแล้วนะคะเทพดารากระถางนี้นะคะเน้นย้ำว่าแผลงกาบยาวก้านยาวนะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่120 บาทค่ะส่วนรายการนี้กระถางนี้เป็นกระถางที่2นะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่80 บาทค่ะโตไปนะคะเขาก็กัดสีเหมือนกันนะคะย้ำอีกรอบค่ะเทพดาราแผงนะคะกระถางนี้120กระถางที่2ขอที่80 บาทจ้า กาบโทนสีสวยต้นนี้ชุดนี้นะคะมีชื่อว่าวิรัญญานะคะเป็นกาบกัดสีสวยนะคะขอบสวยขอบเด่นกระดูกก็ดีนะคะต้นนี้นะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันทั้งหมด3กระถางค่ะแบ่งให้ในราคาที่นะคะกระถางละ150 บาทนะจ๊ะโทนสีสวยมากค่ะต้นนี้นะสวยแข็งแรงนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้แล้วค่ะฟอร์มแบบนี้ย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วไปเลยนะจ๊ะย้ายทีเดียวนะคะสวยมากค่ะสวยทุกต้นเลยนะเดี๋ยวแอมเลือกให้นะคะขอบก็ดีเนาะเขาจะมีแบบว่าขอบสีชมพูข้างในเขาออกโทนสีเปรอะๆชมพูเขียวนะคะน่าเก็บนะต้นนี้นะท่านใดที่กำลังนะคะ เก็บบอนกาบอยู่ค่ะต้นนี้ไม่ควรพลาดค่ะนะคะวิรัญญาในราคา150 บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบค่ะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้งชุดนี้นะคะโทนสีเขาจะออกนะคะออกชมพูนะคะชมพูส้มนะคะชมพูส้มนะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะเขาจะเป็นนะคะเทพสายรุ้งแผงออกอีก1โทน1หน้านะคะ ประมาณนี้นะคะตัวอย่างนะตอนโตก็จะประมาณนี้ค่ะวันนี้นะคะ ชุดนี้นะคะโทนสีประมาณนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันทั้งหมด3กระถางนะคะเดี๋ยวจะให้ดูทีละกระถางนะคะเดี๋ยวแอมเลือกให้ค่ะโตไปลายใบมาสวยเหมือนกันนะคะโทนสีกาบเขาจะออกประมาณนี้นะคะนี่เลยนะคะชุดนี้แอมคัดมาแบ่งปันทั้งหมด4ต้นนะคะท่านใดที่สั่งมาก่อนก็จะได้ต้นโตไปแล้วกันเนาะมากันที่ราคาเลยนะคะสำหรับเทพสายรุ้งใน EP ที่195 นี้นะคะเป็นหน้าแผลงนะแอมแบ่งปันให้ในราคาที่100 บาทเท่านั้นค่ะแบ่งให้ในราคาที่100 บาทค่ะมีมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางนะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะหน้านี้นะคะไม่ค่อยมีออกมาบ่อยๆเนาะก็เลยนะคะเป็นจำนวนจำกัดนะคะมีมาเพียงแค่4กระถางเท่านั้นนะคะ มากันที่บอนกาบฟอร์มกอค่ะนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด 4 กระถางนะคะ 4 กระถางเขาก็จะเป็นหน้าไม้ที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ย้ำเลยนะคะว่านะคะบอนกาบฟอร์มกอนี้นะคะไม่มีจำนวนสำรองให้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เริ่มกันที่กระถางแรกค่ะ กระถางนี้นะคะจะเป็นหลวงปู่ขาวฟอร์มกอนะคะ หลวงปู่ขาวกระถางนี้จะมีทั้งหมด 3 ต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ หลวงปู่ขาวนะคะ กระถางนี้มี 3 ต้นค่ะ ลูกค้าสามารถย้ายขึ้นกระถาง 12 นิ้วไปเลยนะคะ รากเดินมาแบบโอ้โหยาวแบบนี้แล้วค่ะ มากันที่ราคากันบ้างค่ะ หลวงปู่ขาวฟอร์มกอกระถางนี้นะคะ แอมขอที่ 150 บาทนะคะ มีมา 1 กระถางค่ะ แล้วก็มาบอนกาบต้นนี้กันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ใหญ่นะคะ ออกโทนสีชมพูสวยกว่านะคะ โทนสีเขาจะคล้ายๆกันนะคะ แต่มีนี่หลวงปู่ขาวเขาก็จะออกเขียวชมพูนะคะ อ่อนๆส่วนนะคะ หลวงปู่ใหญ่ก็จะออกโทนสีนะคะ ชมพูบานเย็นไปเลยนะคะ เป็นบอนกาบทั้งคู่ค่ะนะคะสำหรับหลวงปู่ใหญ่นะคะบอนกาบนะคะ กระถางนี้จะมี 2 ต้นนะคะ กระถางนี้จะมี 2 ต้นค่ะ แอมแบ่งให้นะคะในราคาที่นะคะ170 บาทสำหรับหลวงปู่ใหญ่ฟอร์มกอกระถางนี้แอมขอที่ 170 บาทนะจ๊ะแล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้บ้างค่ะนะคะ หลวงปู่ใหญ่เช่นกันค่ะ แต่ไปคู่กับต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าวิรัญญานะคะ เมื่อสักครู่แอมก็นำต้นเดี่ยวมาแบ่งปันแล้วนะคะ โตไปโทนสีเข้มเหมือนกันแน่นอนนะคะ เห็นขาวๆแบบนี้โตไปกับสีสวยค่ะ ได้รับแดดที่เพียงพอเดี๋ยวสีชมพูก็ขึ้นมานะสำหรับวิรัญญานะคะ ไปคู่กับหลวงปู่ใหญ่ค่ะ กระถางนี้นะคะ แอมขอที่180 บาทพอค่ะ ย้ำนะหลวงปู่ใหญ่คู่กับวิรัญญานะคะ180 บาทพอค่ะ มีมา 1 กระถางค่ะ มาดูกระถางที่ 4 นะคะ ไม้ฟอร์มกอกระถางที่ 4 กระถางสุดท้ายนะคะ หลวงปู่ใหญ่มาอีกละค่ะนะคะ แต่ไปคู่กับต้นนี้ค่ะนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเทพนาคานะคะ น้องเป็นไม้ด่างเช่นกันค่ะ จะด่างริ้วๆขึ้นมานะคะ โทนสียืนพื้นคือสีน้ำตาลนะคะ โทนสีสวยนะสำหรับเทพนาคานะคะ มากันที่ราคากันบ้างค่ะ หลวงปู่ใหญ่ไปคู่กับเทพนาคานะคะ ปกติเทพนาคาแอมขายอยู่ 100 บาทนะ กระถางนี้นะคะแอมขอที่ 170 บาทพอค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจบอนกาบนะคะ กระถางไหนอย่าลืมจดชื่อให้ ใส่รายละเอียดมาให้แอมด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่โทรมาสั่งซื้อนะ หลวงปู่ใหญ่กับเทพนาคานะคะ ในราคาที่ 170 บาท มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อนางวิชุดานะคะสำหรับนางวิชุดาชุดนี้นะคะ จะเป็นไม้ฟอร์มเกาะนะคะ1กระถางมี2ต้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเนาะพอดีว่านะคะเขาอยู่รวมกันนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างกระถางนี้แล้วกันนะ นางวิชุดานะคะ1กระถางมี2ต้นนะคะ ชุดนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะนางวิชุดานะคะแบ่งให้ในราคากระถางละ100 บาทนะคะเป็นไม้ฟอร์มก่อค่ะ1กระถางมี2ต้นแบบนี้นะคะทุกกระถางเลยนะคะเดี๋ยวแอมเลือกให้นะคะน้องเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะน่าเก็บนะโทนสีหวานๆนะคะที่สำคัญนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะนางวิชุดานะคะน้องเป็นไม้ที่แข็งแรงมากๆค่ะนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด5กระถางนะคะเดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะอันนี้ต้นโตสุดนะคะก็เริ่มกัดสีมาสวยแล้วนะคะโตไปจะกัดสีแบบนี้เลยนะคะสวยมากนึกถึงค่ะว่าเป็นฟอร์มกอนะคะอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะน้องสวยมากค่ะน่าเก็บนะบ้านไหนที่ยังไม่มีนะคะน้องน่าเก็บนะจ๊ะเด่นอีกหนึ่งต้นเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะนางวิชุดาในราคานะคะ100 บาทน้องเป็นไม้ฟอร์มกอค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้โชเม็ดนะคะไม้ยุคกลางค่ะมีชื่อว่าสีเมืองอินนะคะสีเมืองอินนะคะต้นนี้สวยค่ะนะคะโทนสีเขาจะออกเข้มๆนะคะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะถ้าแอมไม่พลาดนะคะจะหาตัวอย่างตอนโตมาให้ชมนะคะต้นนี้เลี้ยงไปไม่มีผิดหวังนะคะเป็นไม้ของอาจารย์นพดลนั่นเองค่ะนะคะผู้ผสมไม้ต้นนี้ขึ้นมานะคะสวยนะต้นนี้นะคะฟอร์มสวยเลยนะให้ดูฟอร์มรวมๆนะคะสำหรับสีเมืองอินชุดนี้ความสูงอยู่ประมาณ17เซนนะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่70 บาทค่ะนะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งกระถางที่นำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะมีชื่อนะคะว่าสีเมืองอินนะคะเป็นไม้ยุคกลางที่น่าเก็บนะคะต้นสีเข้มๆนะคะเป็นน้ำตาลอมแดงนะคะสวยมากนะคะมีเป็นงานโชว์เม็ดด้วยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะท่านใดที่ยังไม่มีไม่ควรพลาดค่ะน้องสวยจริงๆค่ะการันตีจ้าวันนี้แอมนำมาแบ่งปันเพียงแค่2กระถางเท่านั้นนะคะในราคาที่70 บาทจ้า มาต่อกันที่ไม้เหลืองนะคะไม้เหลืองต้นนี้นะคะเป็นงานโชว์เม็ดนะคะโทนสีสวยมากค่ะน้องมีชื่อว่าเหลืองเงินทองนากนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางนะคะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละ80 บาทเช่นเดิมนะคะความสูงอยู่ประมาณ10 เซนนะคะน้องเป็นไม้เหลืองโชว์เม็ดนะคะสวยมากค่ะต้นนี้นะโตไปสวยมากๆค่ะน่าเก็บนะฝากไว้ด้วยนะคะเหลืองต้นนี้มีชื่อว่าเงินทองนาคในราคา80 บาทจ้า มาต่อกันที่ไม้เหลืองต้นนี้ค่ะเป็นไม้ใบไทยนะคะเม็ดสีแดงใหญ่นะคะเมื่อโตเต็มที่นะคะเม็ดสีแดงจะกระจายเต็มใบตัดด้วยงานกระดูกเหลืองนะคะสวยมากค่ะสำหรับรายการนี้นะคะเหลืองเปรมมากรค่ะชุดนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด5กระถางนะคะแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ80 บาทเช่นเดิมนะคะความสูงอยู่ประมาณ10 เซนนะคะรากเดินมาถึงก้นกระถางแล้วนะคะสามารถทำการย้ายกระถางเปลี่ยนถ่ายกระถางขึ้น6นิ้วได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะไม้เหลืองต้นนี้นะคะน่าเก็บที่สำคัญเลี้ยงนอกตู้ได้แบบสบายๆเลยค่ะนะคะเหลืองเปรมมากรในราคา80 บาทจ้า มาตอนที่รายการนี้นะคะเป็นไม้เหลืองค่ะมีชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะซึ่งวันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันนะคะได้เพียงแค่4กระถางนะคะฟอร์มนะคะเริ่มกัดเม็ดแดงขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะแบ่งให้ในราคาที่80 บาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นนะคะขวัญสิรินะคะแผลงค่ะขวัญสิริแผลงนะคะเขาจะออกนะคะพื้นใบเขาจะออกนะคะเขียวเข้มนะคะต้นนี้นะเขียวเข้มค่ะแล้วก็จะไล่สีนะคะโทนสีชมพูนะคะขึ้นมาจากสะดือประมาณนี้นะสำหรับชุดนี้นะคะขวัญสิริแผลงนะแอมแบกให้ในราคากระถางละ90 บาทเช่นกันนะคะมีมาเพียงแค่3กระถางนะคะแจ้งให้ทราบก่อนนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะขวัญสิริแผลงนะพื้นใบเขาออกโทนสีเขียวเข้มนะคะน่าเก็บเหมือนกันนะฟอร์มใบดกด้วยนะคะเดี๋ยวจะรวบให้ดูนะคะเสน่ห์ดูให้ดูสังเกตจากสะดือเขานะสวยน่าเก็บนะคะ นี่เลยนะคะท่านใดที่กำลังตามเก็บนะคะใบไผ่ใบหอกอยู่นะคะวันนี้ก็มีมาแบ่งปัน2ชนิด นะคะฟังกันอีกรอบค่ะขวัญสิริแผลงนะคะแอมแบ่งปันให้ในราคากระถางละ90 บาทค่ะวันนี้มีมาแบ่งปัน3กระถางค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะต้นนี้แอมเพิ่งนำออกมาจากตู้ก็จะคออ่อนนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปรับสภาพให้1คืนก่อนนำส่งนะคะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่านางรากสดเทวีนะคะจัดให้แบบราคาพิเศษไปเลยค่ะซึ่งนะคะ3กระถางนี้นะคะทั้ง3กระถางนะคะจะเป็นไม้ฟอร์มก่อน1กระถางมี2ต้นนะคะนางรากสดเทวีนะคะแอมให้ไปเลยค่ะวันนี้มีมาแบ่งปัน3กระถางเท่านั้นนะคะให้ในราคาที่100 บาทนะคะโอ้โหนะคะสวยมากค่ะต้นนี้นะคะพิเศษสุดเลยนะคะราคานี้นะเป็นไม้ฟอร์มก่อนะคะนางรากสดเทวีฟอร์มก่อในราคา100 บาทค่ะซึ่งวันนี้นะคะมีมาแบ่งปันทั้งหมดค่ะ3กระถางนะคะป้ายสวยๆเป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะไม่ควรพลาดค่ะท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้แล้วก็ เป็นไม้ฟอร์มกอลักษณะทรงใบยาวนะคะต้นนี้คือสวยมากค่ะน่าเก็บค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าชายชนค่ะเป็นไม้ป้ายอมตะนะคะทำเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอค่ะวันนี้แอมมีมาแบ่งปันทั้งหมด5กระถางแล้วก็มีสำรองอีก2กระถางนะคะสามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะรุ่นนี้นะคะความสูงจะอยู่ประมาณนะ12 เซนนะคะรุ่นนี้อยู่ประมาณ12 เซนนะคะรากเดินมาถึงก้นกระถางแล้วค่ะปลอดภัยแข็งแรงแน่นอนค่ะนะคะสำหรับชายชนรุ่นนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละ100 บาทนะคะท่านใดที่รับ2กระถางให้ไปเลยค่ะ180 บาทนะคะซื้อ2กระถางให้ในราคาที่180 บาทนะคะนี่เลยนะคะประมาณนี้ค่ะความป้ายของเขานะคะไม่ต้องกลัวค่ะคัดป้ายแดงสวยๆให้แบบนี้ทุกกระถางนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลยนะมีจำนวนสำรองอยู่ประมาณ3กระถางนะคะทั้งหมดในวันนี้นะคะมีมาแบ่งปัน8กระถางจ้ะในราคานะคะชายชน1กระถาง100 บาทรับไป2กระถางในราคา180 บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่ารักเอ้ยนะคะ ราคาจะแตกต่างกันไปนะคะ ราคานะคะสำหรับกระถางที่1นะคะ กระถางที่ 1 และกระถางที่2นะคะแอมจะให้ในราคาที่100 บาทค่ะ ส่วนกระถางที่3และกระถางที่4นะคะแอมให้ในราคาที่150 บาทนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำนะคะ ให้ดูทีละกระถางนะ อันนี้เป็นรักเอ้ยนะคะ กระถางที่1นะคะ น้องป้ายมา1ใบนะคะ ให้ที่100 บาทค่ะส่วนกระถางที่2นะคะ น้องจะมีนะคะ เชื้อป้ายมา2ใบนะคะ อันนี้คือใบใหม่ของเขาค่ะนะคะ บอนสีป้ายนะคะ ถ้าเขามีเชื้อป้ายยังไงก็จ่ายลูกสวยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่กระถางที่3นะคะ กระถางที่3นะคะ ป้ายสวยทุกใบนะคะ แอมขอที่150 บาทนะคะ อันนี้กระถางที่3นะชอบกระถางไหนลายไหนก็ระบุมาให้แอมนะสำหรับรักเอ่ยนะคะ มี4กระถางค่ะนะคะ มาต่อกันที่กระถางที่4นะคะ ให้ดูลายป้ายของเขานะคะ นี่เลย อันนี้คือกระถางที่4นะคะ ความสูงอยู่ประมาณ16 เซนแล้วค่ะ ต้นสูงนะคะ แข็งแรงรากเดินทะลุก้นกระถางแล้วนะคะ กระถางที่4นะจ๊ะแอมให้ที่150 บาทค่ะนะคะมีมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ ด่างสวยมากค่ะ มีชื่อว่าเพชรราชานะคะ เป็นไม้ฟอร์มที่แบบว่าด่างเหลืองออกด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้สวยนะ อยู่ในไซส์กระถาง4นิ้วนะคะ มีแค่1ต้นไม่ใช่ไม้ฟอร์มก่อนนะคะ รากเดินมาถึงก้นกระถางแล้วค่ะนะคะสำหรับเพชรราชานะคะ ชุดนี้นะแอมแบ่งให้นะคะ ในราคานะกระถางละ120 บาทนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะสามารถทำแม่พันธุ์ได้เลยนะ ด่างสวยมากค่ะนะคะ เพชรราชาในราคาที่120 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ น้องเป็นไม้ป้ายนะคะ มีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะ เพชรเมืองนนท์นะคะ จะเป็นลักษณะนะคะ ทรงใบยาวนะคะ ใบหนาก้านใหญ่นะคะ โทนสีสวยนะคะ อันนี้ได้รับแดดที่เพียงพอนะคะ เขาก็เลยออกไปว่าออกป้ายขาวอมชมพูนะคะ กระดูกแดงสวยเลยนะสำหรับเพชรเมืองนนท์นะคะ ชุดนี้นะสวยมากค่ะ สวยเทพมากๆค่ะ น่าเก็บเป็นแม่พันธุ์นะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาที่นะคะสำหรับเพชรเมืองนนท์นะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่150 บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด3กระถางค่ะ เป็นไม้นะคะ ด่างที่สวยน่าเก็บนะคะ ที่สำคัญค่ะน้องแข็งแรงนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ในลักษณะการเลี้ยงนอกตู้นะคะ ไม่ใช่ว่าต้นเล็กนะคะ แบบนี้ลูกค้าเอาไปออกไปเลี้ยงแดด 100% แบบนั้นไม่ใช่นะคะ เลี้ยงใต้ร่มไม้ใต้ชายคานะคะ ควรจับถ่ายกระถางขึ้นกระถาง6นิ้วนะคะ ถ้าต้องการให้เขาฟื้นตัวเร็วนะคะรบกวนลูกค้าอบก่อนเนาะอบสัก1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก่อนนะคะ ให้เขาปรับสภาพที่แข็งแรงก่อนนะคะ แล้วค่อยแกะถุงออกช่วงค่ำนะคะ เพื่อปรับสภาพเลี้ยงนอกตู้นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะในการนะคะ วิธีการปรับสภาพต้นไม้ที่จะเลี้ยงนอกตู้นะจ๊ะเอาละค่ะย้ำกันอีกรอบนะคะ เพชรเมืองนนท์วันนี้มีมาแบ่งปัน3กระถางค่ะ ในราคาที่150 บาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้ค่ะจะเป็นไม้ลักษณะใบหอกกึ่งใบยาวนะคะโทนสีเข้มค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปตัวอย่างตอนโตของไม้ชุดนี้ให้ดูนะคะเป็นลูกไม้นะคะยังไม่ได้จดชื่อนะซึ่งนะคะเป็นลูกไม้ผ่านจากการผ่านะคะเป็นการผ่าหัวนะคะขยายโดยวิธีการผ่าหัวนั่นเองไม่ใช่ไม้เมล็ดนะคะเป็นลูกไม้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูโทนสีใกล้ๆนะคะเขาจะออกโทนสีน้ำตาลนะคะอมแดงนะกระดูกเขาจะออกน้ำตาลเข้มนะคะโตไปสวยมากค่ะนะคะเดี๋ยวขึ้นตัวอย่างให้ชมกันนะเดี๋ยวค่อยตัดสินใจซื้อค่ะสำหรับราคานะคะลูกไม้ต้นนี้นะแจ้งแอมมาแบบนี้นะคะลูกไม้กาบหอกนะคะแบ่งให้ในราคาที่นะคะแอมขอที่180 บาทนะคะเป็นชุดแรกรุ่นแรกที่เรานะคะนำมาแบ่งปันจำหน่ายออกจากทางสวนเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะแอมขอที่180 บาทนะแจ้งแอมมาแบบนี้นะคะย้ำกันอีกรอบค่ะเดี๋ยวสับสนนะลูกไม้กาบหอกนะคะนี่เลยจะออกโทนสีน้ำตาลอมแดงนะคะเดี๋ยวชมตัวอย่างตอนโตกันแล้วค่อยตัดสินใจกันนะคะแบ่งให้ในราคาที่180 บาทจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 195 นะคะจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ 5 ต้นเราจะส่งให้ฟรีแบบ EMS ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางนะคะจะมีค่าจัดส่งแบบเหมา 50 บาททุกบ้านค่ะและรอบนี้นะคะเราจะจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนนะคะส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้เช่นเดิมค่ะและช่องทางนะคะในการสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะบอนสีค่ะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เล่น Facebook นะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อกับเราได้นะคะช่องแชทนะคะ Facebook บ้านนะบอนสีอีกหนึ่งช่องทางนะคะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อช่องทางนั้นนะคะก่อนจากลากันไปนะคะขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับการแบ่งปันบอนสีจากทางสวนเราบ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ